สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/biglivebot นะครับ วันนี้เราจะมา Review มือถือ 2,990 บาท กับ Nokia C12 เครื่องนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนมันคือ Entry Level แล้วก็เป็น Android Go Edition นะครับ อัปเดต Security Patch 2 ปี แต่ว่าอัปเดตระบบรายการนั้น คิดว่าไม่ไปนะครับ ก็คาดว่า มันจะเป็นมือถือตัวหนึ่งที่ถ้าคุณมีงบจำกัดและน่าสนใจไม่น้อย กับลูกเล่นต่างๆที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจัดเต็ม จะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ สำหรับ Nokia C12 นะครับภายในกล่องก็จะประกอบไปด้วย1นะครับเคสนะครับแล้วก็ 2 ตัวเครื่องพร้อมแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่นั้นอยู่ข้างในนะครับปกตินั้นจะต้องใส่แยกนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็คือนี่ครับมีหูฟังมาให้ 1 อัน มีสาย micro USB ให้อีกอันหนึ่งแล้วก็นี่ครับที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จก็จะเป็นกำลัง 10 วัตต์ตัวเล็กๆนะครับเท่านี้ครับ อ๋อแถมนิดนึงแล้วกันนะคู่มือครับนี่ก็มีคู่มือมาให้อีกชุดหนึ่ง รูปร่างหน้าตาของ Nokia C12 นะครับก็จะมาพร้อมกับหน้าจอที่มีค่อนข้างขนาดใหญ่พอสมควรนะครับถึง 6.3 นิ้วนะครับแต่ว่าสังเกตว่าขอบของตัวเครื่องนั้นค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรนะครับโดยเฉพาะขอบตรงนี้และขอบข้างบนนะครับมีกล้องมาให้อยู่ด้านหน้าแล้วก็มีลำโพงนะครับมาให้อยู่ข้างบนนะครับลำโพงเป็นลำโพงสนทนาแล้วก็เครื่องนี้มีการติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะครับฝั่งด้านขวามือนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับเราจะข้ามไปอย่างรวดเร็วนะครับด้านบนจะมีช่องเสียบหูฟัง ด้านล่างจะมีไมโครโฟนแล้วก็ตัวพอร์ต micro SD ฝั่งขวามือจะมีปุ่มนะครับเพิ่มลดเสียงแล้วก็ capture หน้าจอนะครับทำได้อย่างนี้แล้วก็ปุ่ม power นะครับไม่มีปุ่มตัวของ Google Assist นะครับก็เรียกได้ว่าโอเคแล้วก็สังเกตจากตรงด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็นที่งัดฝาหลังออกมาซึ่งเดี๋ยวเราจะงัดให้ดูในภายหลังนะครับ ด้านนี้นะครับก็คือด้านหลังก็จะมีกล้องมาให้นะครับโดยกล้องความละเอียดอยู่ที่8ล้านพิกเซลทางด้านหลังนะครับแล้วก็ LED flash แล้วก็รวมไปถึงตัวของลำโพงมาให้มีโลโก้โนเกียอยู่ตรงกลางนะครับโลโก้โนเกียแบบเรียบนะครับไม่ได้เป็นนูนๆเหมือนกับตัวของรุ่นแพงๆเขาอ่ะทีนี้อย่างที่บอกครับมือถือรุ่นนี้เปิดฝาหลังได้อ่ะเราจะมาเปิดกันเลยนะฮะนี่ เปิดออกมามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่เปิดมานะครับ ภายในนะครับก็จะมีนี่ครับแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ขนาด 2,950 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่จริงๆอ่ะในสเปคบอกว่า 3,000 นะครับ แล้วก็ในตัวของ ข้างบนก็จะสามารถใส่ซิมได้ 2 ซิม นาโนซิม แล้วก็ตัวของ micro SD นะครับ แบบนี้ ด้านล่างก็จะเป็นลำโพงตัวเครื่องนั่นเองครับ ฉะนั้นถ้าเราถอดฝาหลังออกมาคือจะไม่มีอะไรอยู่ใต้ฝาหลังนั่นเองครับอ่ะวิธีการใส่ก็ง่ายๆครับ มันก็เอากลับเข้าไปแบบนี้แล้วก็กดทุกสี่มุมให้เรียบร้อยและเรียบเหมือนเดิม น้ำหนักในการถือก็ไม่ได้หนักมากอะไรมากครับ ดังนั้นเนี่ยในการพกพามือถือตัวนี้ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ใช้งานได้ดีครับ ฟีเจอร์ของมันนะครับก็จะมาพร้อมกับ Android 12 Go Edition นะครับ มีแรมนะครับก็คือเป็นแบบ 3+2 3 กิกนะครับ แล้วก็เป็น2 กิกแบบ Virtual นะครับหรือ VRAM ตัวนี้นะครับก็จะได้ตัวของฟังก์ชันที่แบบไปทั้ง Nearby ทั้งการส่ง Bluetooth ได้ต่างๆได้นะครับ Wi-Fi รองรับ 2.4 นะครับ ดังนั้นในการใช้ Wi-Fi Direct ก็อาจจะใช้ไม่ได้นะฮะในการทำงานนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น Android Go Edition มันเลยเน้นเรื่องของความเบานะครับ ดังนั้นนี่มีการติดตั้งเกี่ยวกับแอปพลิเคชันพวกเช็ดไลท์ไลท์มันติด Netflix มาให้ด้วยนะ แล้วก็จะมีตัวของ Google มีของตัว แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ที่จำเป็น เราก็สามารถที่จะปัดนี้ ในการเข้าไปสู่ App Store นะครับ หรือว่า Google Play Store ตัวของ ฝั่ง Android นะครับ การโหลดก็ยังคงมีเกมมาให้แบบครบๆอยู่นะครับ แต่แนะนำว่าไม่ควรจะโหลดอะไรเยอะเกินไป เพราะว่าความจำภายในก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะยกเว้นว่าคุณติดตั้ง microSD แต่ว่า microSD ก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้ในส่วนของ การลงโปรแกรมนั้นไปลงได้เหมือนเดิมนะฮะ ก็เบสิกนี้ แล้วก็มีระบบสแกนใบหน้ามาให้ สแกนใบหน้ารวดเร็วไหมมาดูกันนะครับ นี่ก็ถือว่าทำงานค่อนข้างไวอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมไม่ได้ใส่หน้ากากตอนนี้นะครับ เพราะว่าอยู่ในสตูคนเดียว ก็เลยทำให้เราสามารถสแกนได้อย่างรวดเร็วครับ สำหรับกล้องนะครับก็จะง่ายๆอย่างนี้นะครับ กล้องหน้าความละเอียด5ล้านพิกเซล กล้องหลังเป็น auto focus นะครับ ความละเอียดอยู่ที่8ล้านพิกเซลนะครับข่าวดีคือมันมี LED flash แล้วก็ถ่ายวิดีโอได้แบบสูงสุดอยู่ที่ Full HD 30 frame rate ทั้งคู่ ถือว่าโนเกียไม่ได้กักแต่อย่างใด ฟีเจอร์กล้องนะครับเรียกว่ามาตรฐานของโนเกียเลยครับ ก็สามารถที่จะถ่ายภาพบุคคลถ่ายภาพกลางคืน เอ๊ะเดี๋ยวนะมือถือระดับไม่เกิน 3,000 ถ่ายภาพกลางคืนได้ อะไรขนาดนั้น การตั้งค่าก็จะเป็นการตั้งค่าแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น basic พื้นฐานทั่วไป ในการใช้งานนะครับก็ถือว่าค่อนข้างโอเค แล้วก็มีโหมด Time Lapse มาให้คุณได้เลือกใช้ แต่ว่าไม่มี Slow Motion นะครับอ่ะเห็นแบบนี้เราก็ต้องไปดูกล้องหน้านะครับเราดูจากคลิปนี้ไปเลยละกัน เพราะว่าง่ายๆดีนะครับ กล้องหน้าก็จะสามารถเลาะกับกล้องหลังได้หมดเลย ลูกเล่นจะคล้ายๆกัน สามารถใส่ลายน้ำได้ไหมอ่ะมาดูกันนะครับ ไม่สามารถใส่ลายน้ำได้นะครับ แต่มีแท็ก GPS ให้มี grid ให้นะครับอ่ะโอเค เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพตัวอย่างของโนเกียกันดีกว่าครับว่า Nokia C12 นั้นภาพออกมาจะเป็นอย่างไร สำหรับภาพของ Nokia C12 นะครับ ที่เราได้เห็นนั่นก็คือภาพกลางวันอยู่นะครับ ก็เรียกว่ามือถือตัวนี้ไม่มีเลนส์มุมกว้าง แต่ว่าในเรื่องของการเก็บรายละเอียดนั้น ถ้าเทียบกับมือถือในงบประมาณไม่ถึง 3,000 บาทนะครับ ก็นี่ถือว่าโอเค แล้วก็ถ้าการถ่ายภาพอาหารนั้นสีสันก็ยังคงเก็บได้ดีอยู่นะครับ คือยังเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างโอเค แล้วก็มีการละลายหางให้นิดหน่อย ส่วนการถ่ายภาพอาหารนะครับ ก็เรียกว่าค่อนข้างคมชัด แล้วกลางคืนก็เก็บสีค่อนข้างดี แล้วก็มี night mode มาให้นะครับทำให้ในเรื่องของการเก็บรายละเอียดนั้นโอเค แต่ว่าบางจุดนั้นอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็ตามราคาเครื่องครับ ดังนั้นเนี่ยก็ทำใจสำหรับคนที่อยากซื้อมือถือในระดับราคานี้ แต่ว่าเมื่อเทียบกันกับประสิทธิภาพทั้งหมดแล้วถือว่าค่อนข้างทำได้ดีเกินคาดอยู่เหมือนกันนะครับ
นี้ทดสอบในการซูมนะครับ จากระยะนี้นะครับถึงระยะสุดๆนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้สูงสุดนะครับ อยู่ที่ 3 เท่านะครับสำหรับวิดีโอครับ
อย่างไรก็ตามนะครับในการถ่ายวิดีโอนะครับของ Nokia C12 นะครับด้วยความละเอียดที่ Full HD นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดี แล้วก็มีระบบ Auto Focus นะครับทำให้มือถือรุ่นนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีผลงานที่ดี แต่ว่าอาจจะมีเรื่องของระบบการสั่นที่ผมว่ายังไม่ค่อยทำได้ดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็ทำใจครับ แต่ว่ามันก็ถือว่าใช้ด้านได้อยู่นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมี Time Lapse มาให้ด้วยนะครับ ก็ไว้ใช้ในลูกเล่นต่างๆของเครื่องได้ แต่ไม่มี slow motion มาให้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนครับว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับ Nokia C12 ครับผม
อันนี้นะครับเป็นการทดลองถ่ายภาพด้วย Nokia C12 นะครับจากกล้องหน้านะครับ ในสภาพที่เรียกว่าแสงนั้นค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเราผ่านไปหาแสงปุ๊บเนื่องจากไม่มี HDR ก็จะทำให้ในเรื่องของตัวภาพนั้นมืดสนิทนะฮะแต่ว่าข้างหลังนั้นจะชัดเจนอยู่นะครับ ไม่เชื่อก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเป็นภาพแบบผ่านที่ที่ไม่ได้ย้อนแสงนะครับ ก็ยังเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ แต่ว่าความละเอียดของกล้องนั้นอาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่ สำหรับกล้องหน้าของ Nokia C12 นะครับ ในสภาพแสงน้อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ ถ้าสมมติหันไปในทิศที่มีแสงเยอะอาจจะมืดแต่ว่าถ้าสมมุติว่าหันไปที่ที่มีแสงน้อย มันก็จะเร่งให้สว่างนะครับ แต่ว่าสังเกตก็คือว่ายังรู้สึกมีอาการน้อยอยู่บ้างอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะ แต่ก็ถามว่าดีไหมก็ใช้ได้สำหรับมือถือระดับไม่เกิน 3,000 บาทครับ
สำหรับสเปคของ Nokia C12 นะครับ ก็มาพร้อมกับขุมพลัง Unisoc SC 9863A1 นะครับ ก็ถือว่าเป็นขุมพลังตัวเริ่มต้นที่ใช้งานหลาย ๆ เครื่องอยู่ มาพร้อมกับแรม3 GB นะครับทำ VRAM ได้2 GB แล้วก็ความจำในตัว 64 GB เพิ่มได้ด้วย microSD การเชื่อมต่อรองรับ 4G Wi-Fi N GPS AGPS นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Micro USB แล้วก็ช่องเสียบหูฟังนะครับ และแบตเตอรี่นะครับมีขนาดอยู่ที่ 3,000 มิลลิแอมป์ครับแบบถอดได้ แล้วก็รองรับกำลังชาร์จไฟสูงสุดอยู่ที่ 10 วัตต์ครับ เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราต้องไปดูกันดีกว่าครับว่ามือถืออย่าง Nokia C12 นั้นกับการใช้งานจริงของเรานั้นจะเป็นเช่นไร
สำหรับในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ เราทดสอบได้แค่โปรแกรมเดียวนะครับ ก็คือ Given File นะครับ ก็ทำได้ Single Core 125 แล้วก็ Multi Core ทำได้ที่ 409ขออภัย สำหรับในการทดลองเล่นเกมนะครับ เราก็จะใช้เกมที่มีชื่อว่า Asphalt 8 นะครับ a r i w o n นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเล่นได้นะครับ ก็ยังมี Gesture นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเล่นได้อยู่นะครับนี่ เดี๋ยวเราเปิดเสียงนะครับ เกมก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าเกมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ drift รถนะครับในตัวนี้นะครับ จะไม่ได้เหมือนกับตัว Asphalt 9 นะครับ แต่ว่าเกมนี้ก็ยังน่าเล่นอยู่ กราฟิกก็ถือโอเค ขุมพลังนะครับของตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปตรงสเปคนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ใช้ได้นะครับ นี่เนี่ยก็ยังสามารถที่จะควบคุมตัวของ gesture ได้อยู่นะครับเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นเกมที่หนักกว่าเกมนี้อาจจะใช้คำว่าไม่ไหวนะครับ เพราะว่า บางเกมนะครับ เท่านั้นที่จะเล่นกับ Android Go Edition อย่างนี้ได้นะครับ อย่างตัวนี้นี่ก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับงั้นก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาแต่อย่างใดสำหรับในตัวของ Nokia C12 ตัวนี้นะครับ ก็เรียกว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่ออกมาค่อนข้างที่จะคุ้มค่าอยู่นะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการเชื่อมต่อกันดีกว่านะครับ ว่าการเชื่อมต่อของมือถือตัวนี้นั้นเป็นอย่างไรนะครับ การเชื่อมต่อของมือถือเครื่องนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับระบบ ตัวของ 4G แล้วก็ Wi-Fi N นะครับ พร้อมกับ Bluetooth เวอร์ชัน5.1 นะครับ แล้วก็ GPS AGPS มาแบบครบครันนะครับ
ส่วนความเร็วนะครับก็แน่นอนครับอย่างที่บอกไปว่าเป็น Wi-Fi N นะครับมาตรฐานเป็น 2.4 GHz นะครับความเร็วที่ได้นั้นอาจจะไม่ได้สูงมากมายนักนะครับดังนั้นถ้าเราใช้งานเกี่ยวกับเรื่องของ Wi-Fi นะครับความเร็วจะต้องทำใจนิดนึงแต่ถ้าสมมุติว่าเป็น 4G ก็ตามมาตรฐานครับก็คือใช้นำทางได้แล้วก็ใช้งานทั่วไปได้นะครับเดี๋ยวเราปิดตัวของ ที่เป็น Wi-Fi ให้ดูนะครับว่าพอเราปิด Wi-Fi แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็น Data ของมือถือนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้เราใช้อีกเครือข่ายหนึ่งนะครับว่า เป็นอย่างไรสำหรับในตัวของ เนี่ยพอปิดปุ๊บ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะฮะอันนี้คือผมปิด Wi-Fi แล้วแต่ว่าตัวเครื่องนั้น จะเปิดกลับมาเองนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับถ้าโดยสรุปแล้วสำหรับในเรื่องของการเชื่อมต่อข้อมูลต่างๆนั้นก็เรียกได้ว่ามันก็ทำได้พอเพียงต่อการใช้งานทั่วไปครับ แล้วก็มาปล่อย tethering กับอุปกรณ์ได้แต่ว่าความเร็วนั้นอาจจะไม่ได้สูงมากมายนักครับ สำหรับแบตเตอรี่ของ Nokia C12 นะครับมีขนาดอยู่ที่ 3,000 มิลลิแอมป์นะครับ จากการใช้งานนะครับอันนี้คือเราพยายามทดสอบในเรื่องของแบตเตอรี่ test นะครับก็พบว่ามันสามารถเปิดตั้งแต่ใช้งานนะครับ ตอนนี้คือมันอยู่ได้มา7ชั่วโมง21นาทีนะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะนานพอสมควรแต่ว่าอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณนะครับถ้าใช้งานดีๆก็อาจจะมีแบตเตอรี่ที่ยาวนานมากขึ้นอย่างไรก็ตามครับระบบชาร์จไฟนะครับมีกำลังอยู่ที่10 วัตต์นะครับผ่านตัวนี้ครับ micro SD ดังนั้นเนี่ยตอนนี้คือเครื่องอะแบตเตอรี่มันหมดเกลี้ยงนะครับมันก็เลยจะบอกว่าใช้เวลาในการชาร์จนะครับอยู่ประมาณ2ชั่วโมงครึ่งนะครับในการทำให้แบตเตอรี่มันเต็มแต่ที่จริงอะชาร์จไปชั่วโมงหนึ่งคุณสามารถที่จะดึงออกมาเพื่อจะ ใช้งานได้แต่ว่ามันจะได้ไฟ 50% คุณก็ต้องกลับมาบ้านชาร์จอีกรอบหนึ่งในเวลากลางคืนนะครับ ปิดท้ายนะครับสำหรับ Nokia C12 ตัวนี้นะครับในตัวสรุปของเรานะครับนั่นก็คือมือถือรุ่นนี้นั้นแบตเตอรี่ถอดได้แบตอึดกล้องดีนะครับกล้องก็คือใช้งานถ่ายภาพอะไรปกติได้หมดเลยมีทั้งโหมด Night นะครับมี Time Lapse แล้วก็รูปแบบธรรมดาก็สามารถที่จะถ่ายได้ความเร็วอาจจะไม่ได้สูงอะไรมากมายนักแต่ในเรื่องของการทำงานนั้นถือว่าค่อนข้างโอเคกับราคาแค่ไม่เกิน 3,000 บาทผมถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ถ้าใครอยากได้มือถือเครื่องสำรองดีๆสักเครื่องหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีเช่นเดียวกันครับสำหรับในคลิปนี้ก็จบลงสั้นๆแต่เพียงเท่านี้สำหรับ Review ของ Nokia C12 นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็น gadget แต่เรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้รวมถึงใน facebook.com/bigglivebot เช่นเคยครับ
Could get, yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me Less, yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.